อาการนอนไม่หลับเป็นปัญหาที่มักเกิดขึ้นกับหลายๆคน ซึ่งสาเหตุของโรคนอนไม่หลับนั้น ก็เกิดขึ้นได้จากปัจจัยหลายอย่าง อาจจะเกิดจากความเครียด วิตกกังวล อาการเจ็บป่วย หรือแม้แต่ปัญหาสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ก็เป็นสาเหตุให้เกิดโรคนอนไม่หลับได้ ซึ่งในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อป้องกันอาการนอนไม่หลับกันครับ
เวลาเราพูดถึงเรื่องการนอนนะคะ ก็จะคิดถึงเรื่องของการนอนปกติเนี่ยมันเกิดขึ้นจากระบบ2ระบบในร่างกายเรานะคะ ระบบแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการสะสมความง่วงเนาะ ทีนี้การสะสมความง่วงคืออะไร มันคือการที่เราใช้พลังงานในระหว่างวันนะคะ ไปเรื่อยๆ การออกกำลังกาย การเดิน การนั่ง การกิน การทำกิจกรรมต่างๆในระหว่างวันนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถสะสมความง่วงในระหว่างวันได้มากขึ้น เรามองว่าการสะสมความง่วงในระหว่างวันนะคะ ก็คือเหมือนความหิว ทีนี้เวลาเราหิวใช่ไหมคะ ถึงเวลาเราไม่ได้กินข้าว ถึงเวลากินข้าวเราก็จะกินได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรากินขนม กินของว่างระหว่างวันเนี่ย ถึงเวลากินเนี่ยเราก็จะกินไม่ได้ ความง่วงเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไปงีบไปอะไรซะก่อนระหว่างวันเนี่ย ก็จะทำให้เมื่อถึงเวลานอนเนี่ยเรานอนได้ไม่ดี ดังนั้นเนี่ยหมอก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือควรหลีกเลี่ยงการงีบระหว่างวัน เพื่อให้การสะสมความง่วงในระหว่างวันเนี่ยเกิดขึ้นมากเพียงพอ เมื่อถึงเวลานอนเนี่ยเราก็จะเข้านอนได้เองนะคะ อันนี้เป็นระบบที่1นะคะ ระบบที่2ก็คือเรื่องของนาฬิกาชีวิต นาฬิกาชีวิตคนเราเนี่ยค่ะจะสัมพันธ์กับการหลั่งของฮอร์โมนตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าเมลาโทนินนะคะ เคยได้ยินกันอยู่แล้วเรื่องของเมลาโทนิน เมลาโทนินแต่ละคนเนี่ยหลั่งไม่เท่ากันในช่วงเวลาไม่เท่ากันนะคะ คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้นะคะ เขาจะแบ่งการหลั่งเมลาโทนินเนี่ยออกเป็น3กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่หลั่งเร็วนะคะ เมลาโทนินหลั่งเร็วเนี่ยก็คือจะหลั่งเวลาประมาณสัก5โมง6โมงนะคะ คนไข้กลุ่มนี้ก็จะหลับได้ดีในช่วงเวลาประมาณทุ่มหรือ2ทุ่มก็จะเริ่มง่วงแล้ว คนไข้กลุ่มที่2นะคะ เมลาโทนินจะหลั่งประมาณสักทุ่ม2ทุ่ม คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเริ่มง่วงแล้วก็เข้านอนได้ดีเนี่ยที่เวลาประมาณ 3-4 ทุ่ม หรือบางทีอาจจะถึง5ทุ่มได้เหมือนกันกับกลุ่มที่3นะคะ คือคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยเมลาโทนินจะหลั่งช้าหน่อย ก็คือเขาจะหลั่งช่วงประมาณ4ทุ่มอะค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเข้านอนเร็วเนี่ย คนไข้กลุ่มเนี่ยเขาจะหลับไม่ได้ คนไข้กลุ่มสุดท้ายเนี่ยเขาจะหลับได้ดีเมื่อหลังเที่ยงคืนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานของ2ระบบนี้ร่วมกัน ก็คือเรื่องของการสะสมความง่วง แล้วก็การเข้านอนตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถเข้านอนได้ดีขึ้น ทั้ง3กลุ่มของการหลั่งเมลาโทนินอย่างที่บอกอะค่ะ เรื่องนาฬิกาชีวิตเนี่ยไม่มีกลุ่มไหนผิดปกตินะคะ มันเป็นธรรมชาติของแต่ละคนซึ่งแตกต่างกันนะคะ 50% เนี่ยมันเป็นผลมาจากกรรมพันธุ์ของเรา อีก 50% เนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมของเราเองด้วยที่ทำให้ยีนตัวนี้แสดงออกได้ชัดมากขึ้น หรือว่ายีนตัวนี้แสดงออกได้น้อยลงนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า ในชีวิตเนี่ยบางทีมันมีเรื่องนู้นเรื่องเนี้ยให้ทำเยอะมาก มีเกมต้องเล่น มีหนังสือต้องอ่าน บางทีทำให้เรานอนดึกขึ้น ก็บางทีเราอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าเอ๊ะเราเป็นคนกลุ่มสุดท้ายหรือเปล่าที่แบบเมลาโทนินหลั่งช้า แต่จริงๆแล้วมันเป็นผลพฤติกรรมด้วยประมาณ 50% แต่ว่าก็ลองดูค่ะ อย่าไปฝืน ถ้าเกิดว่าเริ่มง่วงแล้วก็อยากให้เข้านอนตามช่วงเวลาที่เหมาะสมกับร่างกายของเรานะคะ เราก็จะเข้านอนได้ดีค่ะ จะมีอีกระบบนึงมันก็จะไม่เชิงระบบที่3ซะทีเดียวค่ะ เป็นระบบประสาทอัตโนมัติของเราเอง ระบบนี้มีไว้ทำไม เขาบอกว่ามันมีไว้มันเป็น survival เนาะ มันมีไว้เพื่อความอยู่รอดค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลามันเกิดอันตรายขึ้นกับร่างกายเรา เราจะมามัวนอนอยู่ไม่ได้ ระบบนี้เวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะทำให้เราสู้หรือว่าหนีเวลาเขารับรู้ว่าร่างกายเรามีอันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปกดการทำงานของ2ระบบแรกทั้งหมด ในคนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรควิตกกังวล หรือว่ามีเรื่องเครียด มีเรื่องอะไรให้คิดอยู่ตลอด ปิดสวิตช์ความคิดไม่ได้ค่ะ คนไข้กลุ่มนี้ระบบประสาทอัตโนมัติเขาจะทำงานเยอะอยู่ตลอด ทำให้การเข้านอนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยาก เพราะว่ามันไปกด2ระบบแรกนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนไข้หลายๆคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะ ก็เกิดจากระบบที่3เนี่ยค่ะ ก็คือระบบประสาทอัตโนมัติที่ว่าเขาทำงานเยอะอยู่ตลอด ทำให้ไปกดการทำงานของ2ระบบแรก ทำให้การนอนตามธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นได้ยาก ส่วนสาเหตุของการนอนไม่หลับนะคะ อย่างที่เราคุยกันไปค่ะว่าการนอนหลับตามปกติเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก3ระบบที่ทำงานร่วมกัน 2ระบบแรกที่ทำงานประสานกัน แล้วก็ระบบที่3ก็คือถ้าร่างกายเราสงบมากพอ ใจเราผ่อนคลายมากเพียงพอนะคะ การนอนมันก็จะเกิดขึ้นได้เอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าระบบใดระบบหนึ่งเนี่ยทำงานผิดปกติไป การนอนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ แล้วก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุของโรคนอนไม่หลับนะคะ โรคนอนไม่หลับเนี่ยบางทีมันเกิดจากโรคความผิดปกติจากการหลับอื่นๆด้วยนะคะ เช่นโรคลมหลับหรือว่าโรคนาโคเลปซีหรือว่าเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับ อันนี้ก็เป็นความผิดปกติทางการนอนแบบนึงที่ทำให้คนไข้เข้าใจว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับได้นะคะ อีกภาวะหนึ่งคือเรื่องของภาวะขาอยู่ไม่สุข อันนี้คนไข้ก็จะมีอาการรู้สึกว่าต้องขยับอยู่ตลอดเวลาช่วงก่อนเข้านอน ทำให้คนไข้กลุ่มเนี้ยเข้านอนได้ยาก ถ้าตัดสาเหตุความผิดปกติทางโรคการหลับอื่นๆออกไปแล้วเนี่ยเราก็ยังมีอาการนอนไม่หลับอยู่ค่ะ แล้วก็พอจะเรียกโรคกลุ่มที่เหลือเนี่ยว่าโรคนอนไม่หลับ กลุ่มโรคนอนไม่หลับเนี่ยถ้าไม่มีสาเหตุจากโรคอื่นๆแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูว่ามันมีความผิดปกติของระบบการนอนระบบไหน ระบบที่1คือการสะสมความง่วง ระบบที่2คือนาฬิกาชีวิต หรือว่าระบบที่3คือระบบประสาทอัตโนมัติที่มันทำงานมากเกินไปนะคะ การรักษาโรคนอนไม่หลับเนี่ยนะคะ โดยทั่วๆไปเนี่ยมีอยู่ 2 แบบใหญ่ๆ ก็คือการรักษาด้วยการใช้ยา แล้วก็การรักษาด้วยการปรับพฤติกรรมนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยการรักษาด้วยการปรับพฤติกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น gold standard treatment ก็คือเป็นการรักษาที่ได้รับการยอมรับจากงานวิจัยหลายๆชิ้นค่ะ ที่ได้ผลดีในระยะยาวด้วย ในขณะที่การรักษาด้วยยาเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่คนไข้มีความผิดปกติจากการหลับจากโรคอื่นๆด้วยนะคะ รวมถึงโรคทางจิตเวช โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล หรือในบางคนที่มีภาวะเครียดเป็นช่วงๆ การใช้ยานอนหลับเนี่ยหมอแนะนำให้ใช้ในคนที่มีความจำเป็น แล้วก็ควรใช้ภายใต้คำแนะนำแล้วก็การดูแลของแพทย์เท่านั้นนะคะ ไม่ควรซื้อยานอนหลับกินเองเนาะ ยานอนหลับหลายๆตัวเนี่ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการที่ค้างในช่วงกลางวัน แล้วก็อาจจะมีเดินเซล้ม สมาธิความจำอะไรแย่ลงได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหมอจะแนะนำให้ใช้ยาในกรณีที่มีความจำเป็น แล้วก็อยู่ภายใต้การแนะนำของแพทย์นะคะ Gold Standard Treatment เนี่ยก็คือแนะนำเป็นเรื่องของการปรับความคิดพฤติกรรมในการรักษาโรคนอนไม่หลับค่ะ ต้องอธิบายก่อนว่าความคิดพฤติกรรมของเรานะคะ อารมณ์ แล้วก็การตอบสนองทางร่างกายค่ะ 4 อย่างนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออกนะคะ แล้วก็มันมีความสัมพันธ์กันแบบกลับไปกลับมาค่ะ คืออารมณ์มีผลกับพฤติกรรม พฤติกรรมก็มีผลกับอารมณ์เหมือนกัน การที่เรามีช่องทางในการจัดการ 4 ช่องทางนะคะ ก็คือความคิดบางแบบเนี่ยเป็นผลเสียกับการนอนไม่หลับ เช่น คนไข้บางคนมีความเชื่อว่าเราจำเป็นต้องนอน 8 ชั่วโมง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในความจริงเนี่ยทั่วโลกเลยเนี่ยเขาเก็บวิจัยออกมาเขาพบว่าวัยผู้ใหญ่เนี่ยค่าเฉลี่ยการนอนของคนทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-11 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็ปกติ 11 ชั่วโมงก็ปกตินะคะ ในตัวเลขระหว่าง 6-11 ชั่วโมงเนี่ยไม่มีใครผิดปกติเลย ขึ้นอยู่กับว่าตัวเลขของใครอยู่ที่ตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราหาตัวเลขของตัวเองให้เจอ อย่าไปคาดหวัง อย่าไปยึดติดว่ามันจะต้อง 8 ชั่วโมง มันจะต้องกี่ชั่วโมง แล้วแปลว่าเรานอนได้ดีหรือนอนได้ไม่ดี อันนี้ก็คือเป็นความคาดหวังที่มันเป็นไปไม่ได้ในกรณีที่คนไข้คาดหวังว่าตัวเองต้องนอน 8 ชั่วโมง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเขาอาจจะต้องการจริงๆแค่ 6 ชั่วโมง มันก็จะมี 2 ชั่วโมงที่เหลือที่ทำให้คนไข้เนี่ยนอนไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีภาวะนอนไม่หลับหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะงั้นเราก็จะแนะนำว่าความคิดพฤติกรรมแบบเนี้ยเราควรจะปรับยังไง แล้วก็ปรับพฤติกรรมแบบไหนจะทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วตัวเลขของเราเนี่ยอยู่ที่กี่ชั่วโมงถึงเป็นตัวเลขที่เหมาะสมกับเรา รวมถึงพฤติกรรมบางอย่างค่ะเป็นปัจจัยที่ทำให้อาการนอนไม่หลับยังคงอยู่ เช่นการเล่นโทรศัพท์บนที่นอน เช่นการดูทีวี เช่นการดูหนังบนที่นอนค่ะ เพราะว่าสื่อพวกนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ฮอร์โมนเมลาโทนินของระบบที่2ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยหลั่งช้าลงใช่ไหมคะ สื่อพวกนี้ มันมักจะกระตุ้นมากกว่าทำให้เราสุขสงบ การกระตุ้นเนี่ยบางทีทำให้เราสนุกมากๆ อย่างการดูหนังบางทีเราดูได้ข้ามคืนเลย เพราะว่าเราสนุกมากๆ ระบบประสาทอัตโนมัติ เขาทำงานมากขึ้น ก็ทำให้เรานอนแย่ลงใช่ไหมคะ อย่างนั้นเราก็จะแนะนำว่าพฤติกรรมแบบนี้เราก็ควรจะปรับ แล้วเราจะปรับกันยังไง ก็จะอยู่ในเรื่องของการรักษาด้วยการปรับวิธีคิดและพฤติกรรมเพื่อการนอนไม่หลับค่ะ ถ้าใช้คำว่าป้องกันการนอนไม่หลับ อันนี้คือใช้ในกรณีของคนที่ยังไม่มีปัญหาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะคะ หมอก็จะแนะนำเรื่องของสุขอนามัยที่ดีในการนอน 1 ก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะ ห้องนอนที่ดีควรจะเป็นยังไงมืดเงียบและเย็นนะคะ มันจะช่วยให้ระบบทั้ง 3 ระบบที่อธิบายไปเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้เรานอนหลับได้ยาวนะคะ 2 ก็คือว่าสมองเราเนี่ยชอบอะไรง่ายๆค่ะ สมองเราชอบอะไรที่ตรงเวลาสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นการเข้านอนตรงเวลา ตื่นนอนตรงเวลาในทุกๆวันนะคะ สมองเขาไม่ชอบเวลาแบบว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเรามีเวลาในการเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนเวลานึงเสาร์อาทิตย์เป็นช่วงเอาคืนของเราอย่างเงี้ยแต่สมองเขาจะไม่เข้าใจแล้วค่ะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะงั้นเขาจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะหลับหรือว่าเข้านอนเนี่ยตอนกี่โมง 3 ก็คือเรื่องของการผ่อนคลายจิตใจประมาณ 60 นาทีนะคะก่อนการเข้านอนในทุกๆวันและช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยทำงานลดลงแล้วเราก็จะเข้าสู่การนอนได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจนะคะว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องของการนอนหรือเปล่านะคะทั้งเรื่องของนอนไม่หลับภาวะหยุดหายใจขณะหลับนอนมากเกินไปนอนน้อยเกินไปหรืออะไรก็ตามนะคะสามารถขอรับคำปรึกษาได้ที่ศูนย์นิทราเวชนะคะชั้น 5 อาคารคลินิกพิเศษ 14 ชั้นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ
เราก็คงจะได้ทราบถึงอีกหนึ่งสาเหตุของการนอนไม่หลับ รวมถึงได้ข้อมูลความรู้จากแพทย์กันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่มีอาการตรงกับที่แพทย์ได้ให้ข้อมูลเอาไว้ ก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนหลับกันดูนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย